ดูท่าไอวี่น่ารักนะ ดินถ่ายท่าไอวี่ด้วยดินถ่ายไอวี่ด้วย โอเคถ่ายก่อน
ขี้ ลูกขี้ ลูกขี้ ขี้
ทำไมต้องวิ่งลัดกันนะเดี๋ยวไอวี่วิ่งไปทางนี้นิวตันกระโดดใส่นะ ดินถ่ายแล้วภาพสั่นอยู่ดินต้องถ่าย
ลูกวิ่งไง
วิ่ง นิวตันมัน
ไปดิไปดิ
ไอวี่มันห่วงหลัง แมวงงไม่เล่นเนี่ยกาย
พอแล้วยศ
เฮ้ย
พอแล้วเสียเวลาพวกเธอเนี่ยโอ้ ไปไหน มอไซค์ไป เอาลำไยเป็นไงบ้างเนี่ยลงมาเนี่ยปวดเหยียบ
ไป
ดินหยุดถ่าย อ๋อดินกลับบ้านแล้วลูกเป็น